มันเลยไม่รู้ว่ารัฐบาลไทยหรือรัฐบาลเขมรในไทย
อย่างนี้มันเอื้อไหม
มันยิ่งกว่าเอื้อ
ฮะภูมิธรรมพูดอย่างนี้มันเอื้อไหม
ยิ่งกว่าเอื้อ
ใครได้ประโยชน์เขมรไม่ได้ประโยชน์แต่ใครเสียประโยชน์ประเทศไทยประเทศชาติและประชาชนเสียประโยชน์แต่ไปเอื้อประโยชน์โดยมิชอบให้กับรัฐต่างชาติที่เป็นศัตรูกับเรานะที่แม่งมาลุกลานเราผมจะบอกว่ากูยังไม่คุยกูยึดให้ได้หมดก่อนแล้วกูจะคุยถ้าจะไปคุยมึงต้องมาคุยที่กรุงเทพ
มัน เราไทยเสียประโยชน์ ใช่
อย่างนี้ประเทศมันอยู่ไงครับ <laughs> อย่างนี้มันจะอยู่ไงล่ะครับ
เนี่ยมันยิ่งมันเลยไม่รู้ว่ารัฐบาลไทยหรือรัฐบาลเขมรในไทย
อย่างนี้มันเอื้อไหม
มันยิ่งกว่าเอื้อ
ฮะภูมิธรรมพูดอย่างนี้มันเอื้อไหม
ยิ่งกว่าเอื้อ
ใครได้ประโยชน์เขมรไม่ได้ประโยชน์แต่ใครเสียประโยชน์ประเทศไทย
มัน เราไทยเสียประโยชน์
ฮะประเทศชาติและประชาชนเสียประโยชน์แต่ไปเอื้อประโยชน์โดยมิชอบให้กับรัฐต่างชาติที่เป็นศัตรูกับเรานะที่แม่งมาลุกลานเรา
ดูที่เขมรมันคอยที่คนไทยเหรอ
ครับ
กูมาปั๊บบอกให้เวลา3 วันไอ้เหี้ยวันเดียวแม่งย้ายหมดทิบดีกรมการปกครองกับทิบดีกรมการปกครองท้องถิ่นอ้าวแต่ที่ทิบดีกรมที่ดิน
ใช่
เซ็นเขาก็โดงให้ย้ายไปเป็นรองปลัดดีขึ้นไปอีก
ที่จริงเนี่ยนักข่าวเนี่ยควรจะเอาไม้ไปยัดปากภูมิธรรมนะว่าเมื่อไหร่มึงจะไล่เขมรออกจากแผ่นดินไทยตอนนี้มึงรักษาการนายกนะ หลักฐานชัดขนาดนี้กองทัพภาคที่หนึ่งเขาก็ออกมายืนยันแล้วว่าเนี่ยที่เขาล้อมลวดหนามสีขาวเนี่ย200 กว่าหลังคาเรือนเนี่ย มันล้ำ เขตแดนไทย นักข่าวควรจะเอาไม้ไปจี้ปากภูมิธรรมว่าตกลงมึงจะไล่ไอ้พวกนี้ออกเมื่อไหร่
กี่โมงบอกมาเลยเดี๋ยวพี่จะไปยุนักข่าวเพราะว่าเนี่ยมันสำคัญนะช่วยเหลือประชาชนไทย
ใช่ เนี่ยชัดเจนอย่างเงี้ย ในเมื่อรักษาการนายกอยู่เนี่ยถือเป็นนายกเนี่ยถูกไหมครับ
ใช่เลย
ถือว่าเป็นนายก ปล่อยได้ยังไง เนี่ยต้องถามภูมิธรรมตกลงมึงจะไล่วันไหน มึงจะไล่กี่โมง
ไล่กี่โมงมาเลย
เนี่ย ชัดเจนเลยอย่างเงี้ยชัดเจนเลย
บอกแม่ วันไปประชุม กับมาเล พี่เคยเป็นหัวหน้าทูตทหาร ไม่มีใครเขาจัดประชุมนั่งอย่างเงี้ยอย่างนั้นมันประชุมในศาล
ใช่ให้ไทยไปอยู่ด้านซ้ายได้ไง
จำเลยนี่จำเลยของกู
จำเลยแม่งอยู่ด้านขวาในศาลทุกแห่งในโลกก็เป็นอย่างนี้หมด
จำเลยด้านซ้ายมึงเสือกให้กูเป็นจำเลย
ใช่ไหมศาลนั่งนี่ขวานี่ก็ต้องเป็นโจทก์
โจทย์
ไอ้ห่ามึงกลับให้จำเลยไปนั่งขวา แล้วประเทศไทยยอมไอ้ห่าภูมิธรรมมึงไปนั่งก้มหน้าจ๋อย
แล้วก็ไม่รู้ภาษาอังกฤษหรือเปล่าก็มาอ่านไอ้ เขมรแม่งอ่านไอ้หุ่นหมาเน็ตมันอ่าน มันไม่อ่านมันพูด3 นาที59 วินาทีเราพูด50 วินาที
นั่นแหละ
แล้วไอ้โดนไอ้อาวาผลักอีก
แล้วดูดิไอ้คุณมาเนตแม่งนั่งยิ้ม หน้าละลื่นภูมิธรรมแม่งไปนั่งเหมือนหมาหงอยเลย ไม่มีศักดิ์ศรีเลย
แล้วไม่มีโต๊ะกลมเนี่ยประชุมไม่ได้เพราะว่าเขาไม่ยอมหรอกใครเป็นหัวโต๊ะวันนี้มาเลเป็นพ่อเราเหรอเราถึงต้องฟังไอ้อาวาบอกจะเอาคนมาตรวจจะเอาอะไรตั้งใครมันเป็นใครอ่ะมันตั้งทักษิณเป็นที่ปรึกษานะ
ถ้าผมนะมีอำนาจนะพี่บันในเมื่อเขมรมึงเพลียงพล้ำมึงมาขอเจรจา โดยให้สหรัฐให้มาเลมาช่วยเป็นตัวกลาง ผมจะบอกว่ากูยังไม่คุยกูยึดให้ได้หมดก่อนแล้วกูจะคุย ประการที่หนึ่งนะ สองพอเรายึดคืนได้หมดแล้วตลอดแนวชายแดน798กิโลเมตรแล้ว ถ้าจะไปคุยกูต้องเป็นคนกำหนด
ใช่
มึงต้องมาคุยที่กรุงเทพ
ใช่